สวัสดีค่ะ สรุปราคาทองวันนี้ สาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด สรุปราคาทองวันนี้ สาม ตุลาคม หกเจ็ด หลังสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่หนึ่งเปิดตลาดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาที ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรง สามร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวานพุธ ซึ่งระหว่างวันมีการประกาศราคาทองทั้งหมด หก รอบ รวมเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาท หลังจากวันก่อนเพิ่มขึ้นแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคม หกเจ็ด ประกาศครั้งที่หนึ่ง ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ฐานภาษีบาทละ สี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่แปด ทองแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ตลอดทั้งวันราคาทองผันผวนปรับทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง รวมแล้ววันนี้ปรับขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาท ส่งผลให้ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ฐานภาษีบาทละ สี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่แปด ทองแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รับซื้อบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ขอบคุณสยามนิวค่ะ